นายกเดือดพูดแรง พวกมือไม่พายเอาเท้าราน้ำ นายกสมาคมกีฬาจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมคณะกรรมการหอบหลักฐานเข้าแจ้งความสองเพจดังของเมืองกาญจน์ฐานผิดพรบคอมพิวเตอร์ทำให้องค์กรเสียหาย วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี พลเอกชินวัตร แม้นเดช นายกสมาคมกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมคณะกรรมการในสมาคมได้หอบหลักฐานเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี กรณีที่มีเพจดังของเมืองกาญจน์ได้นำเอาข้อความกล่าวหาว่าสมาคมกีฬาจังหวัดกาญจนบุรีนำเงินของสมาคมไปใช้ในทางที่ผิดวัตถุประสงค์ ซึ่งการกล่าวหาเช่นนี้ทำให้องค์กรรวมถึงตัวนายกสมาคมเสียหายเนื่องจากข้อความในการโพสต์ออกไปนั้น มันไม่ได้เป็นเรื่องจริงแต่ประการใด นอกจากองค์กรเสียหายแล้ว ตนเองเป็นนายกและอดีตเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เสียหายด้วยซึ่งการโพสต์เช่นนี้ตนเองจะไม่ยอมใดๆ จะต้องเอาให้เป็นแบบอย่าง ดำเนินการให้ถึงที่สุด พวกไม่พายแล้วชอบเอาเท้าราน้ำแบบนี้ และปัจจุบันข้อความที่โพสต์ก็ได้ถูกลบออกไปแล้ว แต่เจ้าหน้าที่ได้เก็บหลักฐานไว้ทั้งหมดแล้ว อีกทั้งได้มอบหมายให้ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ติดตามในเบื้องต้นแล้วเช่นกันพลเอกชินวัตร แม้นเดช นายกสมาคมกีฬาจังหวัดกาญจนบุรีได้กล่าวว่า การมาแจ้งความกับทางเพจดังของเมืองกาญจน์ทั้งสองเพจ ได้นำข้อมูลอันเป็นเท็จทั้งหมดทำให้องค์กรคณะกรรมการรวมถึงตนเองที่เป็นนายก เกิดความเสียหาย ซึ่งตนเองรวมถึงคณะกรรมการ ได้มุ่งมั่นทำงานด้วยความตั้งใจมาตลอด ที่ผ่านมาทำงานการกีฬาให้แก่เมืองกาญจน์แผ่นดินเกิด พลเอกชินวัตรกล่าวย้ำว่าไม่อยากให้บุคคลเช่นนี้อยู่ในแผ่นดินเมืองกาญจน์ เขาจะต้องรับผิดชอบเรื่องนี้จนถึงที่สุดเพื่อให้องค์กรอื่นๆที่เป็นจิตอาสาเขาได้ทำงานต่อไปได้ นายกสมาคมบอกว่าไม่ชอบพวกมือไม่พายเอาเท้าราน้ำแบบนี้ มันทำให้เสียศักดิ์ศรีโดยเฉพาะตนเองเป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่ ตนเองเติบโตมาถึงขั้นนี้ได้มาทำลายแบบนี้ตนเองไม่ชอบ
แล้วก็ ทำให้องค์กรเสียหายโดยเฉพาะผมเป็นนายก สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกาญเนี่ยผมมุ่งมั่นและตั้งใจมาก ที่จะมาทำงานกีฬาให้กับเมืองกาญที่จะมาตอบแทน บุญคุณแผ่นดินของเมืองกาญ ผมไม่อยากให้มีคนลักษณะนี้อยู่ในสังคมเมืองกาญ เขาต้องรับผิดชอบ นะครับและต้องรับผิดชอบจนถึงที่สุด นะครับเพื่อให้ กีฬาหรือองค์กรอื่นๆที่เป็นจิตอาสาเนี่ยเขาได้ทำงานต่อนะครับ ผมไม่ชอบในลักษณะของมือไม่พายและเท้าราน้ำมันมันทำให้เสื่อมเสียศักดิ์ศรีโดยเฉพาะผมเป็นทหารผู้ใหญ่ นะครับเติบโตมาถึงขั้นนี้ได้เนี่ย มาทำลายแบบนี้ผมว่าไม่ใช่ นะครับ ได้ลงข้อมูลอันเป็นเท็จ แล้วก็ ทำให้เราเสียหาย เสียชื่อเสียงทั้งตัวบุคคลและตัวตัวองค์กร ผมจะเอาเรื่องถึงที่สุดครับ
จะดำเนินคดีกับแอดมินและใครอีกครับ
กับคนที่เป็นคนโพสต์เองที่ใช้นามแฝงว่า Captivating Goldfish ซึ่งหาตัวไม่ยากครับ ผมก็ได้ ให้ทาง น้องๆที่อยู่ กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ได้หาข้อมูล มาบ้างแล้ว เราได้ข้อมูลพอสมควรถึงมาแจ้งความดำเนินคดีเอาเรื่องครับ การที่เราได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลคิงคัพเนี่ยเราต้อง ชื่นชม ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ อันนี้ท่านเป็นตัวหลักเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ ก็ต้องชื่นชม ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านที่แล้วด้วยคือท่านสุรพงษ์ปิยโชติ ที่ได้มีการปรับปรุงพัฒนาสนาม กีฬาสนามกลีบบัวเนี่ยให้ได้มาตรฐานด้วย นะครับแล้วก็สมาคมกีฬาก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรา ร่วมกับ นายกอบจในการพัฒนาปรับปรุงและของงบ ว่า สิ่งที่ต้องชื่นชมและคนเมืองกาญจน์ต้องขอบคุณมากๆก็คือ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านปัจจุบันนี้แหละครับที่ท่าน แข็งขันแล้วก็ต่อสู้มาเพื่อให้ได้กลายเป็นเจ้าภาพ ในฟุตบอลคิงคัพนี้ครับ